ที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็คุณภาพดีครับ รถตรงปกครับ
โอเคครับ
ยอดเลยครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผมที่ไว้ใจออกรถกับทางเรา PP Auto Car จัดให้ครับผม
โอเคผมอันนี้ก็เป็นลูกค้า FC จากชัยนาทครับผมติดต่อเข้ามาขอดู Isuzu D-Max ของเราครับผมก็เดี๋ยวให้ลูกค้า FC ดูไปเบื้องต้นครับผมแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ตึงพาไป test drive กันสักหนึ่งรอบครับผม โอเคผมก็เดี๋ยวให้พี่ตึงพาไป test drive กันสักหนึ่งรอบครับผม ขับสบายๆ17 ไร่ข้างในวนได้กันชิวๆครับผมฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผมโอเคผมก็หลังจากที่ลูกค้า FC ได้ test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดแล้วก็นำรถมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่กันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้า FC กันหน่อยครับผม
ที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็คุณภาพดีครับ รถตรงปกครับ
โอเคครับ
ยอดเลยครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผมที่ไว้ใจออกรถกับทางเรา PP Auto Car จัดให้ครับผมก็ให้พี่เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับผม ขอบคุณครับ
โอเคผมก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยผมกับ Isuzu D-Max ปี 2005 ของเราครับผมก็ลูกค้าหรือ FC ที่สนใจก็สามารถทักมาทางเพจร้านเราได้เลยครับผมมีแอดมินคอยตอบกัน 24 ชั่วโมงเลยครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมมา PP Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจขอบคุณครับผมทางร้านเราก็มีรถให้เลือกมากกว่า 60 คันเลยครับผม